มื้อนี้สิพาทุกคนมากินข้าวอยู่ทุ่งนาอีกแล้วค่ะ เพราะว่าเราจะมาให้กำลังใจคุณพ่อในการตัดหญ้านาโน่น
จังครับ
เห็นไหมจะพาทุกคนมาทำซุปหน่อไม้ง่ายๆง่ายดีค่ะก่อนอื่น ดังไฟก่อนจ้า เสร็จแล้วเหรอ
ใส่ละคน
เสร็จแล้วเหรอ กับข้าวยังไม่เสร็จเลย
โอ้ยต้มเลยกัน ไม่ใช่ไหนต้มเลยนะ
ไฟติดแล้วเราก็จะมาทำการต้มหน่อไม้ค่ะอันนี้หน่อไม้เด้ออันนี้เขาเผาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเราต้องต้มใส่น้ำยาใบยะนางอีกครั้งหนึ่งน้ำใบยะนาง แล้วเอา ต้มจากไฟไปเลย ใส่จังหน่อย มันข้นๆต้มจนหน่อไม้ของเราสุกนะคะ ระหว่างที่ถ่าหน่อไม้ต้มค่ะเราก็มาเตรียมเครื่องปรุงเครื่องปรุงเราก็จะมีมะนาว อันนี้หอมแดง แล้วก็อันนี้จะเป็นชีฝรั่งชีแล้วก็ต้นหอมนะคะเราก็หั่นไว้มันก็จะลำบากนิดนึงทุกคนเพราะว่าอยู่หน้าอาว่าไม่เขียงใช้มือเลยค่ะ เอาเรียบร้อย อันนี้คือเราต้มให้น้ำยานางใบยะนางสุกนั่นเด้อ สุกแล้วเด้อ ลงค่ะ ยกลงจากเตา ป้าไปให้เย็นจะข้าวค่ะ เราจะปิ้งปลาทูนะคะระหว่างที่ถ่ายให้น้องไม้เย็นกับปิ้งปลาทูถ่าเนาะความผิดพลาดของเราเกิดขึ้นแล้วค่ะทุกคนลืมเล็กย่างมาปิ้งปลาทูเราก็จะใช้ หัว ไปเอาไม่ปิ้งอันนี้ปลาทูนะจ้า นี่เอาตัวที่มันตัดได้นี่ก้อยไปเข้าตัดได้นี่
จริงๆจะกลายจะกล้วย
เออใช่ไหม
เอาเลยนะมาพี่นี่ โอ้เสีย
มึงเบิกปลาทู เห็นนี่เด้ ทุกคนมาย่างปลาทู มันก็น่าจะย่างได้จริงนะ
อยู่ทุ่งนานะเราต้องบีบเลยเนาะ เรามองตลกมันบ้านไม่ได้
อ่ะย่างปลาทูค่ะ มา ระหว่างรอย่างปลาทูเราก็จะมาทำซุปหน่อไม้ของเรา ใส่ปลาร้าก่อนนะคะทุกคนปลาร้าหนึ่งถ้วยตวง โอ้ยหนึ่งช้อนตวงข้าวคั่ว ข้าวคั่วใส่เยอะๆหน่อยชอบ พริกเอาเผ็ดไหม
ถามใคร
ถามพี่ชา
ไม่ใช่ไม่กินเผ็ด
แล้วก็ใส่แม่ใหญ่ชูลงไป มะนาว
หวานใจนายสิรวย
แล้วก็คลุกค่ะ คนให้เข้ากัน ชิม แล้วก็ใส่หอมแดง ผักชี ฝรั่งชีลาวชีไทย เรียบร้อย ซุปหน่อไม้ง่ายๆอร่อยด้วยชิมอีกครั้ง
กินได้
อร่อยมากพร้อมเสิร์ฟค่ะตักใส่เลย
ไม่
ไม่โอ้ปลาทูไหมปลาทูไหม
ฮะโอ้ my god ชิว
โอ้มายันไฟ
ทำไงอะ
เอาลงเลยพอแล้ว เดี๋ยวไปหมดเลย
ทุกคนสุกพอดี ปลาทูของเราก็สุกพอดีค่ะทุกคนเห็นไหม
ครัววุ่นวาย
โอ้จริงๆไม่สุกด้วยโอเค
เอาไปข้างเช้าทำไมลูกนะทิ้งเลย
เรียบร้อยอาหารเที่ยงของเรา ปิ้งปลาทู ซุปหน่อไม้ มากินข้าวจ้า มาค่ะ มากินข้าวเที่ยงกันอยู่ทงไฮทงนา มาให้กำลังใจอายแล้ว
ตั้งใจสำคัญที่สุดบ่มีก็ดี
มาซุปหน่อไม้ค่ะ ซุปหน่อไม้ อันนี้ ต้มซุปเปอร์ ปลาทู ปิ้งไม่ไหม้
มาครับมากินตีน ไอ้
ตามพันเลยจ้ะพี่
ตั้งแต่ไปกินข้าวแล้วเนาะ